สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยอาละวาด 5 อันดับราศีได้เลื่อนขั้นเป็นเศรษฐี คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของ 5 อันดับราศีดวงดี มีขั้นรวยเป็นเศรษฐีในเดือนสิงหาคมนี้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่อันดับที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมค่ะ เดือนสิงหาคมเป็นเดือนแห่งการกอบโกยเลยนะคะ แต่เงินที่ได้มาไม่ใช่เรื่องของโชคลาภหรือว่าการเสี่ยงโชค แต่เป็นเงินที่มาจากการทำงาน เพราะว่าชาวราศีกุมเป็นราศีที่เด่นในเรื่องของการร่วมหุ้น ลงทุน เซ็นสัญญา มีโอกาสปังเรื่องการเงินมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปแล้ว โอกาสคลี่คลาย หมุนเงินได้ลงตัวมากขึ้นค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 4 เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ เดือนสิงหาคมมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างในการทำงานนะคะ จะส่งผลดีในเรื่องของความมั่นคงในการทำงานมากขึ้น รวมถึงโชคในด้านการเจรจาติดต่อด้วยค่ะ ถ้างานเป็นงานที่ต้องติดต่อคนเยอะ พบเจอผู้คน เจอสังคมเยอะๆ ชาวราศีพิจิกจะมีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามาค่ะ มาต่อกันที่อันดับที่ 3 นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ เป็นช่วงที่จังหวะดวงดาวดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรื่องการเงินก็มีโอกาสได้เงินก้อนแบบเป็นกอบเป็นกำเข้ามา เดือนสิงหาคมนี้จังหวะการเงินคึกคักเป็นพิเศษ รวมถึงเรื่องของโชคลาภด้วยค่ะ เพราะว่าชาวราศีกรกฎติดอันดับคนมีซิกเซนส์ที่แม่นยำ ชาวราศีกรกฎต้องลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยง มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีงามค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องการจับจ่ายใช้สอยที่เยอะ จึงต้องจัดการวางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ มาถึงอันดับที่ 2 แล้วค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมค่ะ ดวงโดดเด่นในเรื่องของความก้าวหน้า จะมีข่าวดีเรื่องการโปรโมท การเลื่อนขั้น หรืออาจจะได้รับการพิจารณาไว้ก่อน แล้วค่อยไปประกาศทีเดียวนะคะ ดังนั้นใครที่เกิดราศีธนู หากรับราชการ ทำงานประจำก็จะมีโอกาสก้าวหน้า อีกอย่างก็คือ ชาวราศีธนูมีดวงได้เดินทางไกล อาจจะไปติดต่องาน ประชุมกับลูกค้า หรือว่าติดต่อค้าขายกับลูกค้าไกลๆ คือถ้ามีเรื่องของระยะทางเข้ามาถือว่าส่งผลดีค่ะ และเราก็มาส่งท้ายกันที่อันดับที่1นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนค่ะ โดดเด่นในเรื่องของความรัก และมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก่อนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องจุกจิกกวนใจหลายอย่าง พอเข้าช่วงสัปดาห์ที่2หรือ3ไปแล้ว ดวงดาวต่างๆจะเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ทำให้ชาวราศีสิงห์มีพลัง ใครที่ขัดแย้งกันอยู่ก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ส่วนใครโสดก็ตั้งใจที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ เพราะว่ามีโอกาสที่ดีเข้ามาหานะคะ เพราะว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษ แต่ต้องอาศัยเวลาในการดูแลกันให้มากขึ้น ก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังมีข่าวดีเรื่องการเงิน รวมถึงโชคลาภด้วยค่ะ โอกาสแห่งความสำเร็จ ความก้าวหน้า หรือเรื่องการค้าขายมีโอกาสได้เซ็นสัญญา มีโอกาสในเชิงรายได้ใหม่ๆเข้ามามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของจัดอันดับ 5 ราศีที่มีเกณฑ์ว่าเดือนสิงหาคมนี้ ได้เลื่อนขั้นรวยเป็นเศรษฐีเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ